จะได้เยอะ ร้อนลง โอ้ยเป็นอย่างนี้ ไป กัดเป็น V5 ใช้ V5 พารอดเฮลแจ๋ว สดอย่าส่งนานครับมันลกจัดหมายนี้ กัดเป็นฮันเตอร์ V5 ครับผมนี่ ตัวเดียวเฟี้ยวทั้งปีเอาดูท่าแล้วใช้แต่ปีที่แล้วยันปีนี้ใช้ข้ามปี ปีข้ามปีเลยเหยื่อตัวนี้ โอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมนายเอก คนบ้าเบ็ด หมายแบบนี้ต้อง V5 มีใช้ V5 พารอดแห้วเยี่ยมครับ V5 แก้ว